เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง รักนี้ผีคุมโดยคุณได้เขียนปลาทองหัววุ้นตอนที่ 4 นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามผู้ที่เขียนได้เลยนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน เขาคือ ลุงสมรวย แล้วมึงจะเอาไงวะ ผมได้แต่หันมองไอ้สแน็คอย่างใช้ความคิด ก่อนจะขอตัวกลับก่อนในขณะที่กำลังเดิน ผมก็คิดหาวิธีไปเรื่อยๆ ถ้าจะทำกิฟต์คือ ต้องให้ผู้ปกครองเซ็น อันนี้ตัดทิ้งไปได้เลย แม่ผมไม่ยอมแน่ๆ ไหนจะต้องเอาน้ำเชื้อไอเอ็มไซมาอีก แล้วผมจะเอาน้ำเชื้อมันมาได้ยังไงเล่า ผมหันไปมองไอ้สแน็คที่ลอยตามออกมา ก่อนจะเห็นตัวมันจางลงหน่อยๆ เฮ้ย ไอ้สแน็ค ตัวมึงจางลงเปล่าวะ ทำไมตัวมันถึงเป็นแบบนี้ล่ะ คงไม่ใช่ว่าวิญญาณของมันจะหายไปหรอกนะ อ๋อ การจะไปไหนมาไหนกับมึงเนี่ย มันกินพลังวิญญาณกูไปเยอะ ไอ้สแน็คก้มลงมองตัวเอง ก่อนตัวมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วถ้าตัวมึงจางลงจนหายไปเลยล่ะ หวังว่ามันจะไม่พูดแบบที่ผมคิดออกมาหรอกนะ ก็จะหายไปตลอดกาล ไม่ได้เกิดอีกเลย มันพูดแบบไม่ทุกข์ร้อนอะไร มึงช่วยทุกข์ร้อนหน่อยเหอะ นี่มันความเป็นความตายเลยนะ ถึงแม้มันจะตายไปแล้วก็เหอะ งั้นจะทำไงดีวะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ไหนจะต้องหาทางเอาน้ำเชื้อเอ็มไซมาให้ได้ ไหนจะเรื่องที่ไอ้สแน็คจะหายไปอีก ผมจะทำไงดี หรือว่าผมต้องทำให้มันเกิดเร็วที่สุด งั้นก็มีแค่วิธีเดียวเท่านั้น กูจะมีอะไรกับไอเอ็มไซ ผมจะยอมหลับหูหลับตาแหกขาให้มัน ทนแค่ไม่นานทุกอย่างก็จะจบ ไอ้สแน็คก็จะได้เกิด ถึงกูจะขอให้มึงช่วย แต่มึงเกลียดมันไม่ใช่เหรอ เราค่อยๆหาวิธีเอาน้ำเชื้อมันมาก็ได้นี่ อีกอย่างถ้ามึงท้องตอนนี้มึงอาจจะมีปัญหากับแม่มึงก็ได้ กูไม่อยากให้มึงมีปัญหากับแม่มึงนะ ไอ้สแน็คลอยตามมาดักหน้าผม ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยก็โดนแม่บ่นแม่ด่า อย่างมากก็อาจจะโดนตัดแม่ลูก แต่กูก็ยังเจอแม่ได้ แต่ถ้ามึงไม่ได้เกิด กูอาจจะเสียใจไปตลอดชีวิตก็ได้ ยังไงผมก็เชื่อว่าแม่ผมคงไม่ถึงกับตัดแม่ตัดลูกกับผมหรอก ซึ้งมากเลยว่ะ ซึ้งจนกูอยากจะร้องไห้ ขอกอดทีดิ พูดจบไอ้สแน็คก็ลอยเข้ามากอดผมพร้อมกับเช็ดน้ำมูกที่เสื้อผม อีขยะแขยงเว้ย พอแล้วนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองว่ากูเป็นบ้าคุยกับอากาศหรอก ตอนนี้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเริ่มหันมามองผมแล้ว แต่ก่อนอื่นนะ ต้องทำอะไรสักอย่างกับวิญญาณมันก่อน ถ้ามันยังเป็นแบบนี้ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนก่อนจะหายไป แล้วจะทำยังไงล่ะ ผมได้แต่มองไอ้สแน็คไปมา เออจริงด้วย กูรู้แล้วว่าใครสามารถช่วยเราได้ นี่ผมลืมไปได้ยังไงเนี่ย ว่าเรายังมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องวิญญาณอยู่ นี่มึงอย่าบอกนะว่า ไอ้สแน็คพูดพร้อมกับขนลุก ซึ่งไม่แปลกเลย เพราะคนที่ผมไปหาก็คือคนที่พวกผีไม่ถูกโรคที่สุดนั่นก็คือ ไปหาลุงสำรวยกันเถอะ ลุงสำรวยนี่แหละที่จะสามารถช่วยเหลือพวกเราในเรื่องของไอ้สแน็คได้ หลังจากนั้นผมก็นั่งรถจากหน้าโรงพยาบาลไปหาลุงสำรวยทันที ซึ่งบ้านที่ลุงสำรวยอยู่ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านผม หรือง่ายๆก็คือบ้านของลุงสำรวยอยู่ห่างจากบ้านผมแค่2 ซอยเท่านั้น ไม่นานผมก็มาถึงหน้าปากซอยบ้านลุงสำรวยแล้ว ผมเลยเรียกวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่หน้าปากซอยให้เข้าไปส่งที่วัด ก่อนจะเดินทางไปด้านหลังวัดที่มีป่าเต็มไปหมด ที่นี่ไม่น่าเข้ามาเลยว่ะ ผมเดินไปเสียวสันหลังไป เพราะตอนนี้ผมอยู่ในป่าช้าหลังวัด ป่าช้าแบบเนี้ยคนดีๆที่ไหนเขาจะอยากเข้ามาเดินเล่นกันล่ะ ผีอย่างกูยังไม่อยากจะมาเลย ผมหันมองไอ้สแน็คที่ตอนนี้มันแทบจะสิงผมอยู่แล้ว มึงก็ผีน่าจะไปกลัวพวกเดียวกันเองทำไมเนี่ย แล้วทำไงได้วะ บ้านลุงอยู่ในนี้นี่ ผมเดินไปเรื่อยๆจนถึงกระต๊อบหลังหนึ่งที่ไม่ใหญ่มาก ข้างหลังกระต๊อบก็มีต้นกล้วยใหญ่อยู่กอหนึ่ง คงไม่มีผีตานีอยู่ในนั้นหรอกนะ ลุงสำรวย ลุงสำรวยอยู่ไหม ผมตะโกนออกไปพร้อมกับมองไปรอบๆอย่างกลัวๆหวังว่าลุงจะอยู่บ้านนะ แต่ผมไม่ได้อยู่นานก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของลุงจะโผล่มาเลย เฮ้ยเฮ้ยมึงดูนั่นดิ อะไรของมันวะ ผมหันไปมองเมื่อไอ้สแน็คเอาแต่สะกิดผมยิกยิกก่อนจะเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งติดอยู่ข้างต้นกล้วยมันเขียนว่า กรุณาเต้นรูดต้นกล้วยหากเรียกแล้วไม่มีใครออกมา มอลอถ้าเป็นผู้ชายกรุณาถอดเสื้อก่อนเต้น ถ้าเป็นผู้หญิงไปเต้นไกลๆ อะไรวะเนี่ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ ปกติเห็นมีแต่กดกริ่งเรียกเจ้าของบ้าน นี่เต้นรูดต้นกล้วยเรียกเนี่ยนะ มันแปลกเกินไปแล้วนะเว้ย แบบนี้ใครจะไปทำจริงมั้ย ไอ้สแน็ค ผมหันไปมองไอ้สแน็คแค่นั้นแหละครับ เชี่ย ไอ้สแน็คกำลังเต้นรูดต้นกล้วยไปมาพร้อมกับค่อยๆถอดเสื้อออกโชว์กล้าม มาเต้นกับกูเร็วๆสิ ไม่วายมันยังมีหน้ามาชวนผมเต้นอีก เอาวะ รีบเต้นให้เสร็จๆไป ผมเดินเข้าไปข้างๆไอ้สแน็คก่อนจะออกสเต็ปเต้นรูดต้นกล้วย พร้อมกับปลดกระดุมเสื้อออกเผยให้เห็นกล้ามท้องที่แบนราบ พอหันไปมองหน้าท้องของไอ้สแน็คที่มีซิกแพคเป็นลูกๆแล้ว ผมได้แต่เต้นไปน้ำตาตกในไป ก่อนจะมีน้ำสีแดงๆไหลออกมาจากต้นกล้วย อยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินออกมาเป็นชายอายุ 26 ปี มีหน้าตาหล่อพอใช้ได้ เขาใส่เสื้อสำหรับเที่ยวทะเลสีส้มลายต้นมะพร้าวกับกางเกงขาสามส่วนสีดำขาดๆ พร้อมกับสะพายย่ามผ้าฝ้ายเก่าๆที่ซ่อมแล้วซ่อมอีก จนแทบจะไม่เหลือเค้าโครงเดิม กับรองเท้าแตะตราควายดาว เดินออกมาจากกระต๊อบเขาก็คือ ลุงสมรวยหมอผีประจำหมู่บ้านนั่นเอง
โอ้โหนึกว่าใครมาที่แท้ก็ซันสแน็คนี่เองเต้นรูดต้นกล้วยกันมันแบบนี้ไม่เป็นผัวแม่ตานีไปเลยแล้ว
อุ้ย ผมกับไอ้สแน็ครีบใส่เสื้อกลับเหมือนเดิมทันที แต่ใครให้ลุงเขียนแปะไว้แบบนั้นกันเล่า โคตรจะน่าอายเลย ลุงไม่คิดอะไรอยู่ถึงได้เขียนแบบนั้นออกมา ผมเชื่อเลยว่าไม่ใช่ผมสองคนแน่ที่เต้นรูดต้นกล้วยแบบเนี้ย
<laughs> ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย ไอ้ใบเนี่ยฉันน่ะไม่ได้เขียนหรอกนะ แม่ตานีเขาเป็นคนเขียนแต่ไม่ต้องห่วงหรอก พวกเองไม่ใช่สองคนแรกที่เต้นรูดต้นกล้วยนี่หรอกนะ
ลุงพูดพร้อมกับยิ้มออกมา อย่าบอกนะว่าลุงก็ ไอ้สแน็คมองลุงที่ยืนยิ้มอยู่
ฉันเต้นเปิดประเดิมไปเรียบร้อยแล้ว
ลุงก็โดนกับเขาเหมือนกันเหรอเนี่ย
พอดีตื่นสายไปวันเลยไม่ได้ใส่บาตรเนอะ ไอ้เจอามาเลยสิงฉันไปเต้นรูดต้นกล้วยเรียบร้อย
แล้วเจอานี่คือใครวะ สงสัยจะเป็นผีของลุงสมรวยแน่เลย
แล้วเป็นไงกันบ้างสบายดีไหม
ลุงสมรวยเดินเข้ามาทักทายผมกับไอ้สแน็คตามปกติ จริงๆลุงสมรวยอายุห่างจากผมไม่กี่ปีที่ผมเรียกว่าลุงก็เพราะชื่อสมรวยนี่แหละ ชื่อนี้คนรุ่นตายายเขาตั้งกันเลยนะเนี่ย แต่ลุงเห็นผีจริงๆเหรอวะ ปกติผมไม่เคยเชื่อเลยนะว่าลุงแกจะเห็นผีจริงๆอะ ไม่สบายดิลุง ไอ้สแน็คพูดขึ้น
เอ้า ตายแล้วนี่หว่า เป็นอะไรตายล่ะเนี่ย
ผมเลยอยากจะบอกลุงสมรวยจริงๆว่ามันโง่อยากเป็นฮีโร่ลงไปช่วยคนจมน้ำแต่ดันจมน้ำตายเอง จมน้ำตาย ไอ้สแน็คพูดแบบไม่สบอารมณ์ก่อนลุงสมรวยจะขำออกมา
อ๋อ <laughs> กระโดดลงไปช่วยคนจมน้ำแต่ดันว่ายน้ำไม่เป็นเลยตายเอง โง่แท้
ลุงทำเหมือนฟังอะไรอยู่สักอย่างก่อนจะพูดแบบไม่ไว้หน้าหล่อๆของไอ้สแน็คเลยนะเนี่ย ดูดิมันทำหน้าเป็นตูดแล้ว
เฮ้ยลุง นี่รู้ได้ไงอ่ะ
นั่นนะสิรู้ได้ยังไง พวกเรายังไม่ได้เล่าให้ฟังเลยนะ
อ้าวก็แม่ตานีบอกอยู่เนี่ย ไม่เห็นเรื่องไง
พอลุงพูดจบไอ้สแน็คมันก็สะดุ้งโหยงทันทีไม่รู้ว่ามันเห็นอะไรเพราะผมมองไม่เห็นกับมัน มึงเห็นอะไรวะ ผมหันไปถาม
มีผีผู้หญิงใส่ชุดไทยสีเขียวหน้าตาสวย แต่มันจะเลือดกำเดาไหลตาย เลือดนี่ไหลเป็นน้ำตกเลย
อธิบายซะเห็นภาพเลยว่า
นี่แม่ตานีคนดูแลบ้านฉันเอง แล้วที่เลือดออกจมูกเนี่ยฝีมือเราสองคนล้วนๆเลยนะ นี่ถ้ารูดต้นกล้วยอีกนิดนึงคงมีคนได้เสียกับแม่ตานีแน่ แล้วมาที่นี่มีเรื่องอะไรให้ช่วยล่ะ
แม่ตานีนี่ลุงหมายถึงผีตานีปะวะ และที่ว่าเลือดออกจมูกเนี่ยคงไม่ใช่ว่าตอนที่ผมกับไอ้สแน็คเต้นรูดต้นกล้วยอยู่ แม่ตานีก็อยู่ตรงนั้นด้วย นี่ผมเต้นรูดตามตัวผู้หญิงเหรอเนี่ย แต่ก็ช่างเหอะ ผมไม่เห็นก็ถือว่าไม่ผิดอะ ลุง อยู่ๆตัวไอ้สแน็คมันก็จางลง ลุงพอจะมีทางช่วยไม่ให้มันหายไปได้ไหม ผมมองลุงสำรวยที่มองไอ้สแน็คอย่างสงสัย
ปกติแล้วเมื่อคนตายวิญญาณก็จะถูกยมบาลมารับวิญญาณไป แต่ถ้ายังอยู่แสดงว่า คนคนนั้นยังมีห่วง หรือมีเรื่องค้างคาที่ต้องทำให้สำเร็จ แล้วเราล่ะมีเรื่องอะไรค้างคาใจหรือต้องทำให้เสร็จหรือเปล่า
เมื่อลุงถามแบบนั้นผมกับไอ้สแน็คเลยต้องเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง
งั้นก็ง่ายๆนะ รีบๆปั๊มลูกซะสิ
ผมได้สำลักน้ำที่ลุงเอามาให้ดื่มกันคอแห้งเลย เพราะเล่าเรื่องนานไปหน่อยแต่โชคดีที่ลุงแกเอากระทะขึ้นมาบังหน้าไว้และไม่โดนผมพ่นน้ำใส่หน้า พูดง่ายดิลุง ผมกับไอ้คนที่จะเป็นพ่อไอ้สแน็คเนี่ยเกลียดกันอย่างกับขี้ ยังไงตอนนี้ผมขอทำใจก่อนแล้วกัน ไม่แน่อาจจะหาทางขอน้ำเชื้อของมันมาแล้วเป่าหูแม่ขอให้แม่เซ็นยินยอมให้ทำกิฟต์ก็ได้ พูดจบผมก็หยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่มแต่น้ำผมมันดันหมดไปแล้วนี่ แล้วใครมันเอามาให้ใหม่ในเมื่อไอ้สแน็คกับลุงสมรวยก็นั่งอยู่บนแคร่ไม้หน้ากระต๊อบ พอผมหันไปเท่านั้นแหละ เชี่ยผี ตอนนี้หญิงสาวที่ไอ้สแน็คบอกเมื่อกี้ตอนนี้มาโผล่อยู่ตรงหน้าผมแล้วครับ
ผีตานีเองจ้ะ แหมไม่มีกับเขาเลยนะเรา แบนเชียว
แม่ตานีมองมาตรงท้องผมก็จะหัวเราะเบาๆตอนนี้ผมรู้แล้วว่าสาวนมแบนโดนล้อมันเป็นยังไง อายนะเว้ย ผมได้แต่เอามือปิดหน้าอย่างอายๆกับแม่ตานีจะลอยไปนัวเนียไอ้สแน็คบ้าง
แล้วเองจะขอเขายังไงอะ
เฮ้อขอยังไงเหรอ ก็ตะโกนบอกมันว่าขอน้ำหน่อยดีไหมลุง ผมเป็นคนตรงๆอะครับอยากได้อะไรก็คิดอะไรก็พูดแบบนั้น
นี่ เพื่อนเองนี่ซื่อบื้อหรือเปล่าเนี่ย
ผมนี่คิ้วกระตุกเลยเมื่อลุงกระซิบกระซาบคุยกับไอ้สแน็ค ผมก็ทำใจอยู่เนี่ยลุง ว่าชาตินี้ผมจะได้เกิดหรือเปล่า มีแม่อย่างมันก็ปวดหัวแล้ว นี่ยังซื่อบื้ออีก ไอ้สแน็คเอามือป้องปากกระซิบตอบลุงแต่ขอโทษนะถ้าจะกระซิบกระเสียงดังขนาดนี้พูดออกมาเลยเหอะ นี่ จะกระซิบอะไรกันก็เบาๆหน่อย คนโดนนินทาได้ยินนะเฮ้ย ไอ้พวกนี้เดี๋ยวก็ไม่ให้เกิดซะเลยดีไหม
เอาเถอะเอาเถอะ เรื่องนั้นน่ะเองไปหาวิธีเอาเองแล้วกันนะ แต่เรื่องที่ร่างของสแน็คจางลงฉันพอมีวิธี
ลุงสำรวยพูดพร้อมกับยิ้มเล่ วิธีอะไรของลุงวะ ผมกับไอ้สแน็ค ได้แต่มองกันตาปริบๆก่อนลุงจะเดินเข้าไปในกระต๊อบแล้วออกมาพร้อมกับถุงดำที่ดูยังไงก็คือถุงขยะออกมา ก่อนลุงสำรวยจะเทของที่อยู่ในถุงออก ซึ่งของที่ลุงเทออกมาก็คือขยะดีๆนี่เองครับ ทั้งหม้อที่เลอะเขม่าวควันจนดำปี๋ไปทั้งหม้อ กระทะทะลุ ช้อนส้อมที่ซี่ตรงกลางหัก ตุ๊กตายางเก่าๆกับหุ่นก็อดซิลล่าใส่บิกินี่สีแดงหนึ่งตัว นอกนั้นก็มีพวกกระจกพัดลมกับพวกของเก่าๆ โห ลุงไปขโมยใครมาเนี่ย ไอ้สแน็คยืนมองกองขยะตรงหน้าอย่าไม่รู้ว่าลุงแกจะเอาออกมาทำไม ซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขโมยที่ไหนแล้ว แค่หยิบมาจากกองของเก่า ของพวกนี้เห็นแบบนี้เอาไปขายได้นะเว้ย
ลุงสำรวยกอดอกเก๊กหล่อแต่ไม่รู้ว่าลุงแกจะเก๊กทำไมกับแค่ขยะเอามาขายของเก่าได้เนี่ย แล้วลุงจะเอาของพวกนี้ไปทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจลุงจริงๆเลย
ก็ที่วิญญาณของสแน็คมันจางลง เพราะมันใช้พลังวิญญาณไปเยอะกับการที่ทำให้เองมองเห็นมันได้ เพราะงั้นเราก็ต้องหาที่ให้มันสิงเพื่อพักผ่อน กับเก็บสะสมพลังวิญญาณไว้ แล้วเองก็หมั่นทำบุญให้มันบ่อยๆ ก็คล้ายๆกับการทำกุมารทองนั่นแหละนะ
ถึงลุงจะพูดแบบนั้นแต่ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
มาทำหน้าเอ๋ออีก ก็บ้านฉันไม่มีรูปปั้นกุมารทองสักคน พวกเองก็หาของในกองของเหล่านี้แล้วกันนะ ว่าอันไหนพอจะใช้ให้สแน็คมันอยู่ได้บ้าง ฉันจะได้ทำพิธีให้
ลุงสำรวยพูดพร้อมกับยืนมอง โหลุง ของในกองขยะเนี่ยมันก็มีแค่หุ่นก็อดซิลล่าใส่บิกินี่นี่แหละที่พอจะอยู่ได้อะแล้วผมต้องสิงแต่พวกในหุ่นอย่างเดียวหรือไงลุง ไอ้สแน็คหยิบก็อดซิลล่าขึ้นมาดู
จริงๆก็สิงได้หมดแล้ว ทั้งสร้อยแหวนนาฬิกา ขอแค่ไม่ยืมใครมาก็พอแล้ว
เอาลุงมอนอนคุกแล้วไง คุก ผมแกล้งไอออกมา
ไม่ต้องห่วงหรอกฉันซี้กับตำรวจ
แหมลุงเส้นใหญ่ซะด้วยนะ เดี๋ยวนี้มีพรรคพวกไปถึงตำรวจเลยเหรอ ถ้าสิงพวกสร้อยได้งั้นขอสร้อยที่ลุงใส่ได้ปะ ไอ้สแน็คชี้ไปที่สร้อยที่เป็นจี้เขี้ยวเสือที่ไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือเปล่า
เฮ้ยจี้นี่ฉันให้ไม่ได้หรอก ฉันอุตส่าห์แอบหยิบมาจากสวนสัตว์เลยนะ แล้วในจี้ก็มีผีขี้บ่นสิงอยู่แล้ว
ลุงสำรวยพูดพร้อมกับเอามือจับจี้ ว่าใครขี้บ่นฮะ อยู่ๆก็มีควันสีขาวลอยออกมาจากจี้ก็จะกลายเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่สูงยาวเข่าดี แถมหล่ออีกต่างหาก อายุก็น่าจะพอๆกับลุงสำรวยเลยแต่เขาดูดีกว่ามากโผล่ออกมา เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่4นะครับ เฮ้ยจะไปเอามาได้ยังไงนะ สงสัยต้องไปจับรีดเองหรือเปล่า เหมือนบทนำอะ ยังไงก็รอติดตามนะครับว่าซันจะทำยังไงนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแปว
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด